ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสาม ก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่ราชวงศ์เป็นเพียงสัญลักษณ์ บางครั้งเป็นหุ่นเชิดของรัฐบาลผู้ปกครอง รัฐบาลจะเรียกราชวงศ์มาเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น ช่วงเวลาปกติราชวงศ์จะไม่มีโอกาสแทรกแซงกิจการของรัฐบาล ยิ่งไปกว่านั้น รัฐบาลและคณะรัฐมนตรีมักระแวดระวังราชวงศ์เสมอ ให้ความเคารพอย่างผิวเผิน แต่ระวังป้องกันไม่ให้ราชวงศ์แทรกแซงกิจการของรัฐ อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของเฮเลนาในนอร์ดิกโดดเด่นเป็นพิเศษ เธอมีชื่อเสียงโด่งดังทั่วทั้งยุโรป และแม้แต่ทั่วโลก นอกจากสร้างภาพลักษณ์ระดับนานาชาติสมบูรณ์แบบให้นอร์ดิก เธอยังนำการลงทุนจำนวนมากสู่ประเทศ ด้วยความช่วยเหลือเหล่านี้ของราชินี รัฐบาลนอร์ดิกชุดปัจจุบันบรรเทาแรงกดดันจากภายนอกได้มาก จึงให้ความสำคัญกับเธอมาก ยินดีให้เฮเลนามีส่วนร่วมในกิจการของรัฐในระดับหนึ่ง ข้อเสนอแนะของเฮเลนาพวกเขาจะพิจารณาอย่างจริงจังและพยายามนำไปใช้ สิ่งนี้ทำให้เฮเลนามีอำนาจที่แท้จริงในระดับหนึ่ง ข้อเสนอแนะให้จัดการเหตุการณ์นี้ถูกอนุมัติอย่างรวดเร็วจากรัฐบาลนอร์ดิก รัฐบาลตระหนักดีถึงความเกลียดชังของประชาชนที่มีต่อนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสุดโต่ง คนเหล่านี้ต่างขุ่นเคืองแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา บัดนี้เป็นโอกาสดีจะลงมือจัดการกับพวกเขา ผู้ใดก็ตามคว้าโอกาสนี้ไว้ได้ถือเป็นวีรบุรุษ แน่นอน เรื่องนี้มีสิ่งหนึ่งที่ดูไม่ดีนักคือ ต้องฉุดสวีเดนให้ตกต่ำ การแทรกแซงระดับชาติจะทำให้สวีเดนต้องตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบาก หากสวีเดนแก้ไขปัญหานี้ได้ดี ในสายตาประชาชน สวีเดนเป็นเพียงเสมอตัว หากล้มเหลว สวีเดนจะต้องรับผิดแทน ในทางกลับกัน ไม่ว่าสวีเดนจะจัดการกับสถานการณ์อย่างไร นอร์ดิกยังคงถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษ ดังนั้น รัฐบาลนอร์ดิกจึงเปิดเผยรายละเอียดเหตุการณ์ทั้งหมดต่อสื่อมวลชน ส่งข้อมูลให้สวีเดนผ่านช่องทางการทูต และแถลงต่อสื่อมวลชนและสาธารณะเวลาเดียวกัน เฮเลนากล่าวกับสื่อมวลชนอย่างหนักแน่นว่า ในฐานะราชินีแห่งนอร์ดิก ข้าพเจ้าเรียกร้องให้ตำรวจนอร์ดิกลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎหมายเหล่านี้อย่างรุนแรง โทษฐานบ่อนทำลายระเบียบสังคมของนอร์ดิก ละเมิดกฎหมายของนอร์ดิกร้ายแรง ควรถูกส่งตัวไปให้หน่วยงานตุลาการนอร์ดิก ส่วนคนที่เหลือให้เนรเทศออกนอกประเทศ เวลาเดียวกัน ให้บุคคลเหล่านี้ถูกขึ้นแบล็คลิสต์ห้ามเข้าประเทศนอร์ดิกเป็นเวลา สิบ ปี นอกจากนี้ ข้าพเจ้าขอเรียกร้องต่อรัฐบาลสวีเดน ให้ดำเนินการสอบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน องค์กรนี้ใช้การคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเป็นข้ออ้างในการสะสมความมั่งคั่ง ก่อกวนชีวิตและธุรกิจของชาวยุโรปอย่างร้ายแรง ข้าพเจ้าขอเรียกร้องให้เปิดโปงการกระทำที่สกปรกและผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ลงโทษพวกเขาอย่างรุนแรง ข้าพเจ้าหวังว่ารัฐบาลสวีเดนจะดำเนินการสอบสวนอย่างยุติธรรม มีประสิทธิภาพ และรวดเร็ว รวมถึงจัดการเรื่องนี้อย่างเปิดเผยเป็นธรรม เพื่อกำจัดคนชั่วเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปจากยุโรป หลังถูกสื่อหลักรายงาน วิดีโอของเฮเลนากลายเป็นพาดหัวข่าวทั่วยุโรปทันที กลายเป็นเนื้อหาที่ได้รับความนิยมสูงสุดบนโซเชียลมีเดียและแพลตฟอร์มวิดีโอ ไม่มีใครคาดคิด ราชินีเฮเลนาผู้ทรงอิทธิพลเทียบเท่าเหล่าคนดัง จะออกพระบรมราชโองการด้วยตนเอง ให้รัฐบาลนอร์ดิกจับกุมนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหัวรุนแรงเหล่านี้ และถึงกับเรียกร้องโดยตรงในวิดีโอนี้ ให้รัฐบาลสวีเดนลงโทษองค์กรของพวกเขาอย่างรุนแรง สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ ประเทศอื่นต่างได้รับผลกระทบจากคนเหล่านี้เป็นเวลานาน แต่กลับมีเพียงไม่กี่คนที่ถูกคุมขังจริง แม้แต่ผู้ถูกจับกุมก็เป็นไปในเชิงสัญลักษณ์ หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาถูกปล่อยตัวอย่างรวดเร็ว และไม่ถูกดำเนินการทางกฎหมายใดเพิ่มเติม ความจริงที่ว่ามีผู้ถูกจับกุมพร้อมกันมากกว่าร้อยคน และกระบวนการยุติธรรมได้รับการจัดการโดยตรงจากทางการนอร์ดิก เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่าทีแข็งกร้าวของเฮเลนาได้รับการสนับสนุนตามหลักศีลธรรมในตัวเอง ในฐานะราชินีแห่งนอร์ดิก เธอจะไม่แสดงความเมตตาต่อผู้ฝ่าฝืนกฎหมายผู้ก่อกวนระเบียบของชาวนอร์ดิกเหล่านี้ เป็นแบบอย่างดีที่สุดแสดงให้เห็นถึงรักประชาชนเหมือนลูก ชาวยุโรปต่างตื่นเต้น แสดงการสนับสนุนชื่นชมราชินีเฮเลนาผ่านออนไลน์ ในวิดีโอ ราชินีเฮเลนาไม่เพียงสง่างามและงดงาม แต่น้ำเสียงของเธอไพเราะและทรงพลัง ความมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงของเธอ ผสานกับความงามไร้ที่ติ ทำให้เสน่ห์ของเธอเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดทันที บทที่ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ยุโรปไม่ใช่ศูนย์กลางวัฒนธรรมโลกนานกว่าศตวรรษ ช่วงเวลามากกว่าร้อยปีที่ผ่านมา ยุโรปไม่มีไอดอลแห่งมนุษยชาติ แต่ตอนนี้ เฮเลนา อีเลียตมีองค์ประกอบครบถ้วนของไอดอลแห่งยุโรป ไม่ว่ารูปลักษณ์ภายนอก เธอไร้ที่ติ ไม่ว่าฐานะ เธอสูงส่งไม่อาจเปรียบ ไม่ว่าเสน่ห์ เธอไร้ผู้เทียมเทียบ และสำคัญที่สุด มนุษยธรรมของเธอเปล่งประกายเจิดจรัส ไม่เพียงมีแรงบันดาลใจเต็มสิบส่วน ยังไร้จุดด่างพร้อยแม้แต่น้อย ชาวยุโรปหลงรักเธอสุดหัวใจ ทั้งบุรุษ สตรี และเด็กต่างยกย่องเธออย่างสูง อิทธิพลเชิงบวกนี้แผ่ขยายทั่วยุโรปอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน แม้แต่ในประวัติศาสตร์ เพราะยุโรปไม่เคยสงบสุข สงครามดำเนินมานานหลายพันปี ไอดอลประเทศหนึ่งอาจเป็นปีศาจในอีกประเทศหนึ่ง เป็นเรื่องยากจะพบใครสักคนที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก หลายคนในโลกออนไลน์ถึงกับกล่าวว่า ราชินียุโรปองค์สุดท้ายที่มีพระทัยมุ่งมั่นหาญกล้าเช่นนี้คือ จักรพรรดินีแคทเธอรีนที่สองแห่งรัสเซีย ขึ้นครองราชย์โดยการรัฐประหารในปีคศหนึ่งพันเจ็ด ร้อยหกสิบสอง เกียรติยศของเฮเลนาในยุโรปก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด อย่างไรก็ตาม รัฐบาลสวีเดนเหมือนถูกทำให้สตันกระทันหัน เมื่อความผิดขององค์กรนี้ถูกเปิดโปงมากมายเช่นนี้ สวีเดนต้องรับผิดชอบเรื่องการกำกับดูแลไม่เพียงพอ ทุกเดือน ผู้คนทั่วยุโรปส่งเสื้อผ้ามือสองหลายร้อยตันไปสำนักงานใหญ่ขององค์กรแห่งนี้ในสวีเดน ผู้บริจาคเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเอง เมื่อถึงสวีเดน องค์กรที่เรียกว่าองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมนี้ บรรจุและขายเสื้อผ้าเหล่านี้ไปแอฟริกาอย่างโจ่งแจ้ง และทางการสวีเดนกลับไม่รู้เรื่องเหล่านี้แม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้น นี่ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายที่สุด พฤติกรรมร้ายแรงที่สุดคือ การประท้วงที่มุ่งเป้าไปที่บริษัทบางแห่งโดยเฉพาะอย่างมีเจตนาแอบแฝงจากผลตอบแทน พวกเขากลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดทำผิดจริยธรรมในการแข่งขันทางการค้า บังคับให้ธุรกิจหลายแห่งต้องประสบกับภาวะขาดทุนหรือถึงขั้นต้องล้มละลาย ทำให้พนักงานจำนวนมากตกงาน หากหลักฐานชัดเจน อาจมีหลายคนต้องถูกจำคุก เจ้าหน้าที่สวีเดนเรียกประชุมฉุกเฉินทันทีเพื่อหารือสถานการณ์ปัจจุบันและวิธีการรับมือ ในที่ประชุม เจ้าหน้าที่มีมติประณามเฮเลนาอย่างเป็นเอกฉันท์ เชื่อว่าเธอกำลังใช้สวีเดนเป็นเครื่องมือในการไต่เต้าทางสังคมอย่างชัดเจน หลังจากอภิปรายเป็นเวลานาน ในที่สุดพวกเขาได้แต่นั่งลงอย่างท้อแท้ หารือขั้นตอนต่อไป ตอนแรก รัฐบาลสวีเดนลืมตาข้างหลับตาข้างต่อบุคคลเหล่านี้ เพราะแม้จะมีพฤติกรรมสุดโต่ง แต่ก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ พวกเขาเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมของยุโรป หากพิจารณาจากสามัญสำนึก ตามหลักการเหตุผล ประเทศที่มีหน่วยกล้าตายเช่นนี้จำนวนมากถือเป็นผู้นำในการปกป้องสิ่งแวดล้อม ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชื่อเสียงของสตรีผู้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโด่งดังไปทั่วโลก ความร้อนแรงของเธอทำให้สวีเดนกลายเป็นศูนย์กลางด้านสิ่งแวดล้อมของยุโรป ความสำเร็จของเธอทำให้บ้านเกิดของเธอได้รับประโยชน์ ทำไมจะไม่สนับสนุนละ แต่สวีเดนกลับคาดไม่ถึง ผู้บุกเบิกด้านสิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะล่มสลายอย่างรวดเร็วปานนี้ ครั้งนี้นอร์ดิกจับกุมผู้คนหลายร้อยคน ค่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมขนาดใหญ่ทั้งค่ายพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ส่งผลให้รัฐบาลตกเป็นเป้าความสนใจ เวลานี้ยุโรปทั้งหมดกำลังรอคอยแถลงการต่อสาธารณะจากรัฐบาลสวีเดน ซึ่งในทางปฏิบัติคือบังคับให้พวกเขายอมรับความรับผิดชอบ แม้จะรู้สึกผิดหวัง แต่รัฐบาลสวีเดนทราบดี ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องประกาศต่อสื่อมวลชน จะสืบสวนองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมในประเทศอย่างละเอียด และยอมรับการตรวจสอบจากสาธารณชน เปิดเผยผลการตรวจสอบโดยเร็วที่สุด ขณะที่สวีเดนแสดงทัศนคติที่ถูกต้อง ยืดอกรอรับการลงโทษ ชาวยุโรปมองว่านี่เป็นชัยชนะยิ่งใหญ่ของเฮเลนาเพียงผู้เดียว ส่งผลให้ความนิยมของเฮเลนาพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง ทำให้เธอกลายเป็นไอดอลของชาวประชาทั่วทั้งยุโรป เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ สิบ บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ